สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
เบญจศีล เบญจธรรม หิริโอตตัปปะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับเรื่องเบญจศีล เบญจธรรม หิริโอตตัปปะกันค่ะ แต่ น้องๆยังจำกันได้ไหมคะว่าเมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนกันในเรื่องศรัทธาในพระรัตนตรัยและเพื่อเป็นการทบทวนเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ คำว่าศรัทธานั้นหมายถึงความเชื่อความเลื่อมใส ส่วนพระรัตนตรัยนั้นหมายถึงแก้วสามประการคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ค่ะ พระพุทธหมายถึงพระพุทธเจ้าพระศาสดาผู้ก่อตั้งศาสนาพุทธทรงค้นพบหลักธรรมและนำหลักธรรมนั้นมาสั่งสอนพระธรรมหมายถึงหลักธรรมคำสอนที่สอนให้เราเป็นคนดีและพระสงฆ์หมายถึงผู้สืบทอดศาสนาและนำคำสั่งสอนไปเผยแผ่ให้ผู้อื่นเข้าใจและนำไปปฏิบัติค่ะ และเมื่อเรามีความศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยแล้วก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีความสุขค่ะ หลังจากที่น้องๆได้ทบทวนเรื่องศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยกันไปแล้วในวันนี้พี่จะพาน้องๆมารู้จักกับเบญจศีลกันบ้างนะคะ เบญจศีลคือการไม่ทำความชั่วค่ะซึ่งการไม่ทำความชั่วนั้นเป็นหนึ่งในคำสอนที่อยู่ในโอวาท3ค่ะ โอวาท3หมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นหลักสำคัญของพระพุทธศาสนามี3ประการคือการไม่ทำความชั่วการทำความดีและการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะ ร่วมด้วยช่วยคิด น้องๆสงสัยกันบ้างไหมคะว่าการไม่ทำความชั่วการทำความดีและการทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั้นแตกต่างกันอย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปหาคำตอบกันเลยนะคะ เรามาเริ่มจากการไม่ทำความชั่วกันก่อนนะคะการไม่ทำความชั่วนั้นเราสามารถปฏิบัติได้หลายประการเช่นการปฏิบัติตามหลักของเบญจศีลค่ะเบญจศีลก็คือข้อห้าม5ประการที่จะควบคุมกายและวาจาให้มีความสำรวมเรียบร้อยค่ะเพื่อความเข้าใจมากขึ้นเรามาดูตัวอย่างเบญจศีลไปพร้อมกับพลอยเลยนะคะ ก่อนเข้านอนวันนี้แม่เดินไปส่งพลอยที่ห้องนอน วันนี้แม่จะเล่านิทานให้ฟังก่อนนอนนะ พลอยอยากฟังเรื่องอะไรลูก คุณแม่คะวันนี้คุณครูบอกหนูว่าเป็นเด็กดี ควรทำแต่ความดี เราต้องทำอย่างไรบ้างคะ เราควรละเว้นจากการทำความชั่ว คือการไม่ทำผิดศีลห้า ในทางพระพุทธศาสนามีอยู่5ข้อ เราเรียกว่าเบญจศีลจ้ะ แล้วการไม่ทำความชั่วมีอะไรบ้างคะ แม่มีหลักธรรมทางศาสนามาเล่าให้หนูฟัง เรื่องการไม่ทำความชั่ว และเรื่องศีลห้ามาเล่าให้ฟังนะลูก เพื่อให้พลอยยึดเป็นหลักในการปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันไงลูก
พลอย การทำความดีทำได้ไม่ยากเลยลูก หากเราทำความชั่ว ทั้งตัวเราเองและผู้อื่นก็จะได้รับความเดือดร้อน เราก็จะรู้สึกไม่ดีไปด้วยนะ มันเป็นบาปนะลูก
ค่ะคุณแม่ คุณตาสอนหนูวันนั้น ว่าถ้าเราทำความดี เราก็จะมีความสุขค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับสิ่งตอบแทนก็ตาม
จริงลูก เราจึงต้องไม่ทำความชั่ว เพราะนอกจากคนอื่นจะได้รับความเดือดร้อนแล้ว ตัวเราเองก็จะได้รับความเดือดร้อนเช่นกัน ดังที่พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้ ให้ละเว้นจากความชั่ว 5 ประการ ก็คือเบญจศีล หรือศีลห้านั่นเองจ้ะ แม่จะอธิบายให้ฟังนะลูก ข้อแรกก็คือ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือทำร้ายเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่น ข้อที่2คือไม่ขโมย หรือเอาสิ่งของของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง
ค่ะแม่ หนูไม่เคยขโมยของคนอื่นค่ะ
ดีมากจ้ะ ต่อมาข้อ3ไม่แย่งผู้เป็นที่รักของคนอื่น ก็คือการซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตนเอง ไม่นอกใจ
ข้อ4ก็เป็นคนไม่โกหกหลอกลวงนะลูกนะ เพราะคนที่พูดโกหก ต่อไปก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครเชื่อถือได้ ดังนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะที่แม่เคยเล่าให้พลอยฟังยังไงลูก ตรงกับศีลข้อ4เลยลูก เมื่อเราโกหกคนอื่น พอเราพูดความจริง ก็จะไม่มีใครเชื่อถือเรา อ๋อ หนูจำได้ค่ะ พ่อเด็กเลี้ยงแกะพูดความจริงว่าหมาจิ้งจอกมากินแกะจริงๆ ก็ไม่มีใครเชื่อ
ส่วนข้อ 5 ข้อสุดท้าย ก็อย่าได้ไปดื่มสุราหรือของมึนเมา รวมทั้งยาเสพติดทุกชนิดด้วยจ้ะ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นของที่ทำให้เกิดความมึนเมาขาดสติ และยังให้โทษกับร่างกายอีกด้วยนะจ๊ะ น้องๆ คะ เรามาสรุปเบญจศีลหรือศีลห้าที่คุณแม่เล่าพร้อมๆกันนะคะ ข้อแรกคือไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ข้อ 2 ไม่ขโมยของของคนอื่นมาเป็นของเรา ส่วนข้อ 3 ไม่แย่งผู้เป็นที่รักของคนอื่น ข้อ 4 ไม่พูดปดหลอกลวง และข้อสุดท้ายข้อ 5 ไม่ดื่มสุราและสิ่งเสพติดทุกชนิดค่ะ แค่เรายึดหลักทางพระพุทธศาสนา ศีลห้าครบทุกข้อ เราก็จะเป็นเด็กดีที่อยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข และก็ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยค่ะ
การเป็นเด็กดีใครใครก็ทำได้ ทำได้ง่ายๆแค่ปฏิบัติตามศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา
รู้จักกับการไม่ทำความชั่ว หรือเบญจศีลในโอวาท3กันไปแล้ว ต่อมาก็คือการทำความดี เช่นเบญจธรรม คือการทำความดี5ข้อ ซึ่งจะทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นคนดี และผู้ที่ได้รับจากการกระทำนั้นมีความสุขค่ะ หลังจากที่พลอยตื่นขึ้นมาในตอนเช้า คุณตาได้พาพลอยมาทำบุญที่วัด
กราบนมัสการหลวงตาครับ เจริญพรโยม วันนี้มาทำบุญกันพร้อมหน้าเลย
คุณตาคะ การที่เรามาทำบุญถือว่าเป็นการทำดีไหมคะ
เป็นสิจ้าพลอย ความดีเป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำ เพราะเมื่อทำความดีแล้วเราก็จะสบายใจจ้า
การทำความดีมี5ประการ เรียกว่าเบญจธรรม ประกอบด้วยความมีเมตตากรุณา การประกอบอาชีพสุจริต การพอใจในคู่ครองของตน การซื่อสัตย์ และการมีสติรู้ผิดรู้ชอบไงล่ะ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ หนูจะตั้งใจทำความดี น้องๆ คะ เบญจธรรมหรือการทำความดี5ข้อ ได้แก่มีเมตตากรุณา ประกอบอาชีพสุจริต พอใจในคู่ครองของตน ซื่อสัตย์และมีสติรู้ผิดรู้ชอบค่ะ และเพื่อความเข้าใจมากขึ้น เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ
การที่จะทำความดีไม่ทำความชั่วได้เราต้องมีหิริโอตตัปปะ หิริก็คือความรู้สึกละอายต่อการทำบาปหรือความชั่วเช่นนึกถึงว่าการขโมยของคนอื่นเป็นการทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนจึงไม่ทำเพราะละอายต่อการทำบาปส่วนคำว่าโอตตัปปะความหมายว่าการเกรงกลัวต่อบาปเช่นถ้าเราจะทำร้ายเพื่อนเราเกิดความเกรงกลัวต่อผลของการกระทำนั้นจนไม่กล้าทำหลักธรรมข้อเนี้ยจึงได้ชื่อว่าธรรมคุ้มครองโลก พลอยได้ฟังธรรมจากหลวงตาแล้วต้องนำไปปฏิบัติด้วยนะอย่าลืมว่าถ้าเรารู้จักละอายต่อการทำชั่วและเกรงกลัวต่อบาปจะช่วยให้เราปฏิบัติตนดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่นเอาล่ะพลอยวันนี้พวกเรารบกวนหลวงตามามากแล้วนะพลอยกราบขอบพระคุณหลวงตาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านกัน
ขอบพระคุณค่ะหลวงตา วันนี้เป็นวันเกิดของหนูที่ได้รับพรในการทำความดี หนูมีความสุขจังเลยค่ะ
น้องๆ คะ เรามาทบทวนกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ คำว่าหิริโอตตัปปะ แยกออกได้เป็นสองคำ คือคำว่าหิริ และคำว่าโอตตัปปะค่ะ หิริหมายถึงความละอายต่อการทำบาป ส่วนโอตตัปปะนั้นหมายถึงความเกรงกลัวต่อบาปค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
เรามาดูเฉลยกันนะคะน้องๆ ว่าคำตอบที่ถูกต้องนั้นจะมีอะไรบ้าง ข้อ 1 ข้อใดอยู่ในหลักธรรมของเบญจศีล การไม่ลักขโมยเป็นคำตอบที่ถูกค่ะ และนอกจากการไม่ลักขโมยจะอยู่ในหลักธรรมของเบญจศีลแล้ว ก็ยังมีการไม่ฆ่าสัตว์หรือทำร้ายสิ่งมีชีวิต การไม่แย่งผู้เป็นที่รักของคนอื่น การไม่พูดปดหลอกลวง และสุดท้าย คือการไม่ดื่มสุราหรือของมึนเมา ข้อ 2 เบญจศีลคืออะไร ข้อปฏิบัติในการละเว้นความชั่ว ซึ่งประกอบไปด้วย 5 ข้อ คือ 1. ไม่ฆ่าสัตว์หรือทำร้ายสิ่งมีชีวิต 2. ไม่ลักขโมย 3. ไม่แย่งผู้เป็นที่รักของคนอื่น 4. ไม่พูดปดหลอกลวง 5. ไม่ดื่มสุราหรือของมึนเมา ข้อ 3 เบญจธรรมคืออะไร การทำความดี เพราะเบญจธรรมประกอบไปด้วยข้อปฏิบัติในการทำความดี 5 ข้อ คือ 1. มีเมตตากรุณา 2. ประกอบอาชีพสุจริต 3. พอใจในคู่ครองของตน 4. ซื่อสัตย์ 5. มีสติรู้ผิดรู้ชอบ ข้อ 4 โอตตัปปะคืออะไร ความเกรงกลัวต่อบาป โอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาป ข้อ 5 การกระทำในข้อใดถือว่าเป็นผู้มีหิริโอตตัปปะ พัดอยากได้เงินแต่ไม่กล้าขโมย เพราะเกิดความละอาย วันนี้น้องๆได้ศึกษาเกี่ยวกับโอวาท 3 เบญจศีล เบญจธรรม และหิริโอตตัปปะกันไปแล้ว น้องๆก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ ส่วนในคาบหน้าพี่มีหลักธรรมการทำความดี เรื่องสังคหวัตถุ 4มาฝากค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ